ผมเป็นลูกชายของอดีตทหารที่เคยประจำการอยู่ตามแนวชายแดน วันหนึ่ง พ่อเล่าเรื่องแปลกๆ ให้ฟังว่า ตอนนั้นพวกเขากำลังลาดตระเวนในป่าลึกใกล้ชายแดนพม่า คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังสนั่น พ่อบอกว่าจู่ๆ ก็ได้ยินเสียงคนเรียก "เฮ้ย พวกมึงอยู่ไหน?" เสียงนั้นก้องกังวานมาจากในป่าลึก พ่อกับเพื่อนทหารรีบตั้งสติ เพราะรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ในป่าแถวนั้นนอกจากพวกเขา พ่อกระซิบถามเพื่อน "ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม?" เพื่อนพยักหน้าหน้าซีด พ่อบอกว่าเสียงนั้นเรียกซ้ำๆ แต่ค่อยๆ เบาลง เหมือนคนเดินห่างออกไป พวกเขาตัดสินใจไม่ตามเสียงนั้นไป เพราะสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ พ่อบอกว่าหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่าทหารชุดก่อนหน้านี้หายตัวไปในป่าแถวนั้นอย่างไร้ร่องรอย พ่อเชื่อว่าเสียงที่ได้ยินในคืนนั้นคือเสียงของวิญญาณทหารที่เสียชีวิตในป่า และยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น หลงทาง รอคอยความช่วยเหลือที่ไม่มีวันมาถึง เรื่องนี้ทำให้ผมขนลุกทุกครั้งที่นึกถึง บางทีเสียงที่เราได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียงลมหรือเสียงสัตว์ป่า แต่มันอาจเป็นเสียงจากโลกอีกมิติหนึ่งที่เรามองไม่เห็นได้ก็ได้